ผมก็ ขอ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ วันนี้มาพามาชมเจ้า HINO เมก้านะครับ HINO เมก้าเพิ่ง ต่อกระบะดั้ม เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยครับเพิ่งมาถึงเมื่อวาน ก็จะเป็นเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับ เจ้า HINO เมก้า ให้ดูแบบยังไม่ได้ทำสีนะครับ ดูแบบไม่ได้ทำสี ตอนนี้ก็จะเป็น ยาง750อยู่ครับ ให้ดูช่วงล่างใหม่ๆครับ <coughs> ช่วงล่างคัดซี สวยๆนะครับ อันนี้ เดิมๆมาจาก ญี่ปุ่น มาถึงไทยก็เป็นรถใหม่ไทยครับ นี่รถนำเข้าจดประกอบ ให้ดูการเชื่อมนะครับ รอยเชื่อม อันนี้ น่าจะ5 5 5 5 55ครับ55ความยาวนี้ไม่แน่ใจนะ ความยาววัด แล้วรอบหนึ่งก็จำไม่ได้ครับ อันนี้คัดซี แล้วก็จุดที่ เน้นการใช้งานนะครับ จุดที่เน้นนะครับ <coughs> ดูที่รอยเชื่อม งานคุณภาพนะครับ รถอู่ช่างรุนนะครับ โอ้คัดซีสวยแหนบ เรียบร้อย คันนี้ก็ เป็นคันที่สองนะครับ กระบะท้าย อันนี้ทำแบบให้ หลายคน ยังไม่รู้นะครับว่าเวลาเทดินนี่ปกติถ้าไม่ทำแนวนี้ ดินมันจะกองอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เวลาเทดินเสร็จปุ๊บดินก็จะไหลออกมา ไม่กองครับไม่กองตรงนี้ด้วย ง่าย อันนี้ก็จะเอาไปเข้า ทำสีนะครับ วันนี้เก็บรายละเอียดแล้วก็เข้าทำสี ส่วนลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ รีบมาดูตัวได้ครับ ที่ชุมพลบุรี คันนี้ขายแบบ ใบอินวอยก็ได้ หรือพร้อมทะเบียนนะครับ สอบถามมาแล้วก็ ราคาก็อยู่นู่นนะครับ 880,000 บาท 880,000 มีบริการไฟแนนซ์ ให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะ วางเป็นเงินดาวนะครับ วางเป็นเงินดาวแล้วก็มัดจำ กันชนเลด โลโก้เลด แก้มเลดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ภายในนะครับ รถนำเข้ามาใหม่ๆนี้ไม่ต้องสืบเลยครับสำหรับภายใน สวยกิ๊กทีเดียว ระบบแอร์พร้อม นะครับภายในสวยๆจำๆเลย ตอนนี้ก็เจ้าของรถไม่อยู่นะครับไปเก็บเห็ด ก็ได้สอบถามไว้แต่เมื่อคืนแล้ว เดิมๆครับหัวสีขาวไม่มีผุไม่มีรอยผุ เอาลูกค้าคนไหนที่สนใจรีบจับจองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่าง คันที่ถ่ายไป ในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนคันนี้ เจ้าของรถบอกว่าจะจัดเต็มนะครับ บังฝุ่นหน้าให้จัดเต็มให้ด้วยครับ แล้วก็ ราวไฟ3ชั้น ส่วนใครที่ ต้องการที่จะให้ใส่ราวไฟตรงนี้ก็ พูดคุยติดต่อ ต่อรองครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวยกหัวดูเครื่องก่อน เอายกหัวไม่ขึ้นครับ ยกหัวคนเดียวไม่ได้ นะครับต้องขอโทษขออภัยกันด้วยครับ สำหรับเครื่องคันนี้ครับ JO 7 7E เขามันเร็วครับ JO 7 7 7E ครับ <coughs> ก็น่าจะเป็น240 240นะฮะ น่าจะเป็น240แรงม้า JO 7 7E นะฮะ <coughs>